สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
จริง
ติ่งให้สุด
สุด
วันนี้ใครอ่ะ <laughs> วันนี้ใครอ่ะเขาถอดแมสแหละทุกคน
อืม แล้วเวลาค่ะทุกคนก็คือเหมือนว่า พูดกับทีมไว้คือกับปากับพี่กิ่งอะไรอย่างงี้ไว้ว่าแบบ เฮ้ยเดี๋ยวถ้า คือตั้งแต่ตั้งแต่ถ่ายมา ก็คือยังไม่ยังยังยังไม่เคยถอดแมสก็คือจะมีเทปหนึ่งมั้งที่เหมือนว่าอันนั้น
พี่มิพี่มิ
อันนั้นก็คือแบบไม่ได้ตั้งใจ <laughs> มันเป็น feel
<laughs> ถอด
เออ
<laughs> ไม่ไหวแล้ว
มันเป็น feel แต่ว่าก็คือเอออ่ะอันนี้ตั้งใจตั้งแต่แบบเมื่อเออเทปนี้เป็นต้นไป นะคะหรือเปล่าไม่รู้ เออก็จะแบบเราก็จะแบบมาเจอกันแบบนี้เพราะว่าคุยไว้ว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวถ้าถ้าฮันบิน comeback เราก็จะ ถอดถอดถอดหน้ากากของเรา
เราต้องขอบคุณฮันบินนะ
<laughs> ขอบคุณพี่นะคะ
ฮันบินดีมาก
แล้วก็แบบดีใจดีดีใจมากๆเลยนะคะสำหรับการกลับมา ในรอบ หนึ่งปีเก้าเดือน เออของฮันบินก็คือแบบ คนที่เราเฝ้ารอมา ตลอด <laughs> วันนี้มาแล้วอ่ะ อ่าโอเคฮันบินก็กลับมากับ อัลบั้มใหม่นะคะ ก็คือ Love Streaming ก็คือเป็น อัลบั้มการกุศลเพื่อที่ก็คือแบบ กำไรแล้วก็ค่าทั้งอัลบั้ม ฮันบินจะบริจาคให้กับองค์กรองค์กรเอกชนที่ดูแลในเรื่องของด้านของสิทธิ์ อ่าของเด็กๆ
อืม
อืมทั่วโลกเลยนะคะก็คือ World Vision อืม
น่ารัก
แล้ว มันไม่ใช่แค่แบบ เงินก้อนหนึ่งอะแต่มันก็คือแบบมันเป็น ค่าลิขสิทธิ์อะทุกคนที่มันแบบมันเรื่อยๆอะมันจะอยู่ไปยาวๆจนกว่าแบบ
อืมอืมอืม
เจ้าของลิขสิทธิ์อะหลังจากต่อให้แบบเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แบบไม่ไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ต่อไปจนถึงหกสิบปีอันนี้ก็คือแบบ ชื่นชมขอชื่นชมก่อนเลยว่าแบบฮันบินคิดมาดีมากๆในการที่จะแบ่งปันให้กับ เออ ทุกๆคนเพื่อนร่วมโลก อืมก็ยังมีเด็กๆอีกหลายคนนะคะที่เหมือนยัง ยังยังไม่ได้รับโอกาสอะไรหลายๆอย่างนะคะฮันบินก็ยื่นมือเข้ามาช่วยในส่วนของตรงนี้อันนี้คือแบบ ชื่นชมมากๆเลยเย้ <laughs> เราไปดู เอ็ม วี ของฮันบินกันดีกว่านะคะเพลงใหม่
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สำหรับอัลบั้มนี้ก็คือเพลงที่มี เอ็ม วี ก็คือเป็น เอ็ม วี Donation Film Midnight Blue นะคะไปดูกันดีกว่าค่ะ
ฮันบินเลยอะ นะเมื่อกี้คือฮันบินเลยอะ
한 단어를 당연하단 듯이 안고 살아가죠.
เออ
뭘 위한 나인 건지 알지도 못하고 부디 행복하자며 쓴 웃음처럼 말해요. 깊은 밤을 오늘도 어김없이
เนี่ยน้องตัวเล็กมากเลยดูดิ
맞 이 하 는 그대 맘에 이불 덮어줄게요. 깊은 밤에 울음을 삼켜내는 상처 많은 그대 삶을 모른 척 해줄게요. 어, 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 어. Yeah. 아무도 모르는 내 아픔은 아무것도 아닌 게 돼. 다들 그 렇게 사나 봐.
เนี่ยที่คุ้นเคย
가슴에 멍 한 두 개쯤은 아무렇지 않단 표정 지은 채. 음. 어디서부터가 어른이고 그 다음은 무엇인지. 쓸만하고 따뜻한 위로를 모아놔도 추워지지. 그래 다 지나면 거짓 같은 순간들도 추억이면 추억이지. 모를 일이겠지. 오늘 내가 뱉은 말이 내일은 유언일지. 뭘 위한 나인 건지 알지도 못하고 부디 행복하자며 쓴 웃음처럼 말해요. 깊은 밤을 오늘도 어김없이 맞이하는 그대 맘에 이불 덮어줄게요. 깊은 밤에 울음을 삼켜내는 상처 많은 그대 삶을 모른 척 해줄게요. 그러니 울어도 돼요.
เฮ้ยคิดถึงฮันบินนะ
<chuckles> อืม โอเค <coughs> ก็จบไปนะคะสำหรับ Midnight Blue ที่พวกเราลองมานะ คือ Midnight Blue อ่ะเคย เราเคยฟังในเวอร์ชั่นที่เป็น demo อืมฮันบินเคยมาลงให้ฟังใน
อืม
SoundCloud นะคะ Account หนึ่งสามหนึ่ง อืม ก่อนหน้านี้ก็คือเคยเคยเคยเอามาให้ฟัง แล้วตอนนี้ก็คือเราได้ฟังในเวอร์ชันที่แบบสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรามาดู เอ็ม วี กันหน่อยดีกว่าว่า ฮันบินอยากสื่อสารอะไรกับพวกเราบ้างนะคะ เดี๋ยวดูกันไปทีละฉากละกันเนาะ
อืมอืม
ว่าแบบเออแล้วจะลองลองลองตีความดูว่าแบบเออฮันบินอยากสื่อสารอะไรกับพวกเรานะคะ แต่คิดว่าอันเนี้ยเท่าที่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 ดูมา มันก็เป็นเหมือนการเล่าเรื่องราว เล่าเรื่องราวอะที่ที่ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าโอเค
너무 일찍 커버린 우리는
อืมเปิดมา
쉽게 금이 가는 마음을 가졌죠.
มีบาดแผล
희생 같은 치사한 단어를 당연하단 듯이 안고 살아가죠. 뭘
อ่า <coughs> พูดอะไรกันก็คือแบบว่าเปิดมาใช่ไหมก็คือแบบในเหมือนมันเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเหมือนมันมีโลกสองฝั่งเลยอะก็คือตอนแรกอะที่เป็นตอนตอนที่ตอนที่อ่าตัวละครในนี้ก็คือเราแทนเป็นฮันบินแล้วกันเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นการเล่าเรื่องราวของฮันบินแหละก็คือแบบเนี่ยดูดูดูฝั่งของฮันบินอะเหมือนท้องฟ้ามันมืดมันมืดมัวมากใช่ไหมเอออืมมันเป็นเหมือนเป็นเป็นตอนกลางวันนะแต่แบบมันมันมันดูมืดมืดค่อนข้างที่จะแบบ
มืดมนมืดมัว
มืดมนเออ
อืม
น่าแล้วก็ไปอยู่บนสะพานคือ
เหมือน
คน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 หนึ่งอะเหมือนมันจมจมอยู่กับความความมืดมัวของตัวเองอืม
มันดูมันให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวเพราะแบบ
อืม
อยู่บนสะพานหรือดาดฟ้า
เมื่อกี้สะพาน
อืมมันดูโดดเดี่ยวอะคือทุกฉากคือน้องแบบน้องโดดอยู่คนเดียวอะ
เออ อืม
อืม
แล้วก็ <coughs> อ่ะฉากนี้นะคะที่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 ค้างไว้อยู่นี่ก็คือเป็นฉากที่รถที่อยู่ป้ายรถเมล์คนอาจจะมองได้ชัดเจนว่าอ่ะความสดใสของป้ายเห็นเห็นไฟที่อยู่ตรงนี้ปะมันเหมือนเป็นร้านเวลาเที่ยวแบบเราไปร้านซาลอนอะมันก็จะมีไฟแบบนี้ใช่ปะแล้วก็จะมีไฟของสัญญาณไฟจราจรอันนี้มันมันค่อนข้างที่จะเด่นนะแบบถ้าอย่างเงี้ยก็คือแบบมันมันเด่นแต่ตัว ตัวละครหลักอะที่อยู่ตรงนี้ก็คือแบบนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์เก่า เหมือนเหมือนเหมือนกับกับอยู่คนเดียวอะเออ
ถ้าให้เราตีความหมายอ่ะก็คือว่า รอบๆตัวของน้องอ่ะ
อืม
มีแบบมีความสดใสมีแสงไฟแล้วก็
ปกติเลยอืม
เออปกติแต่แต่ในส่วนของน้องอ่ะนั่งอยู่ในที่ที่มันเป็นที่มืดอ่ะและถ้าพูดถึงสัญญาณไฟเขียวอ่ะคือมันก็แบบให้พร้อมไปต่อแหละ พร้อมไปต่อจนไม่มีรถสักคันหยุดเพื่อที่จะแบบอยู่กับน้องอ่ะ
เออให้พร้อม มันเหมือนว่ามันเป็นสัญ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 ญาณไฟเขียวก็คือการให้เหมือนว่าอ่ะก็คือไปได้ใช่ปะคุณไปได้
คุณไปได้ไปได้
แต่ แต่ในในในเนี้ยใน เอ็ม วี อ่ะก็คือ
เขาไม่ไป
มันมันเหมือน เป็นความที่เหมือนว่าเหมือนก้าวออกไปไม่ได้จะก้าวแล้วนะ
ไม่ move on อ่ะเออเขาไม่ move on
왜 한 나인 건 지
เออแล้วสักพักก็แบบ
แล้วก็กลับมา
ไฟแดง
알 지도 못하고
ไฟแดง
แล้วแก้สังเกตว่าว่าน้องถอยถอยเท้าเข้ามาเหมือนกลัวอะไรสักอย่างอ่ะเหมือนกลับมาแบบจะไปนะแต่ว่าไม่กล้า
ไม่กล้า เออมันก็ยังเหมือนแบบ
เออ ถ้าถ้าให้มองย้อนกลับไปอ่ะช่วงแรกๆอ่ะที่ที่น้องแบบว่า ออกมา เออสังเกตว่าเขาค่อนข้างที่จะ ไม่ไม่ค่อยกล้าที่จะแบบมาเจอทุกคนในเพลงแต่ละเพลงที่อยู่ใน demo ก็เหมือนแบบเหมือน เหมือนไม่กล้าออกมา ออกมาหาทุกคนอ่ะเออแบบไม่กล้าที่คือน้องเหมือนยังไม่มั่นใจอ่ะว่าเขา
อืม
ดีพอหรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาแล้วพอ มาต่อ
부 디 행복하자 며 쓴 웃음처럼 말해요.
อพาร์ตเมนต์ เนี่ยคือแบบยังมีบาดแผลไง
깊은
อืม
밤을 오늘도 어김없이
ม่อนสวยเนาะเขาวาดม่านดีมากเลย
맞 이 하는 그대 맘에 이불 덮어
อ่า <clears throat> อ่าโอเคฉากนี้ก็คือมันค่อนข้างที่จะทัดใจเรานิดนึงก็คือเหมือนว่า คนที่อยู่กับความ ความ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 เจ็บช้ำของตัวเองอะจน เหมือนเหมือนมันชินชาไปแล้วอะเหมือนจนชินแล้วก็แบบ เหมือนมันวนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็คือกลับมา ทุกครั้งที่แบบเหมือนกลับมาห้องอยู่กับตัวเองจนการที่เราลองที่จะเปิดน้ำใส่มือตัวเองอะ แล้วก็แบบ ให้ความรู้สึกเหมือนว่า อ่ะน้ำ น้ำเย็นที่กระทบมือก็คือโอเคมันยังให้ความรู้สึกเย็นมันเหมือนว่าเราอะยังยังรู้สึกอยู่นะ
อืมอืม
แล้วก็ นั่ง พับ จรวดกระดาษอะ มันมีทั้งอันที่พับเสร็จแล้วแล้วก็อันที่เหมือนพับแล้วก็พยายามทิ้งเหมือนเป็นการว่า
แล้วที่พยายามทิ้ง
หลายๆอย่างอะคือแบบมันมีมีอยู่ในใจแหละก็คือแบบอยากส่งออกไปให้กับคนที่รอบข้างหรือว่าคนที่รออะได้รับรู้แต่ก็คือมันก็ยังมีความกลัวความไม่กล้าของตัวเองที่จะส่งออกมาอืมก็ยังก็เลยคงกลายเป็นเหมือนว่ายังยังเก็บไว้กับตัวเอง
ใช่ อืม จน จนสังเกตว่า
줄게요.
สังเกตว่ามันมีอันนึงที่น้องแบบว่ากล้าที่จะหยิบมันขึ้นมาแล้วก็
삼켜내 는
ส่งต่อ
상처 많은 그대 삶을
น่ะ
모른 척 해줄게요.
จนวันหนึ่งอะจนวันหนึ่งมีความกล้าที่จะ
อืม
ที่จะออกมาจาก safe zone ของตัวเองอะ
เรามองว่านะเรามองว่าอารมณ์เหมือนจรวดพวกนั้นคือ demo ทั้งหลายแหละที่น้องแต่งไว้แล้วเขาค่อยๆปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดป่ะ
อืมมันเออมันเหมือนเป็นการค่อยๆสื่อสาร
เออเออส่วน
เออ
ผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกเราตีความว่าแบบเอ๊ะเป็นแม่หรือเปล่าหรืออะไร
คือด้วยความที่อ่าออม่าของฮันบินอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้าง support ฮันบินมาโดยตลอด
อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็อาจจะตรงเนี้ยเราก็อาจจะมองว่าแบบออม่าก็คือแบบเหมือนเหมือนเหมือนเป็นคนกลาง
อืม
ที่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 คอยสื่อสารให้แบบรับข่าวจากฝั่งของแฟนคลับเองหรือว่าเออคอยอยู่ข้างๆฮันบินอะไรอย่างงี้
อันนี้นี่มันตีได้ได้หลายอย่างเลยนะทั้งเป็นทั้งแม่เองแล้วก็เป็นเหล่าแฟนคลับเองนะ
ชอบนะ ใช่คนคนที่ยังยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหนเลยนะคะเพราะว่าก็คือตรง่เนี้ยมันเป็นฉากนี้มันเป็นที่แบบทุ่งหญ้าที่มันแบบมีแสงสว่างท้องฟ้าที่สดใส
เออ ใช ใช่ใช่เหมือนแบบเป็นแฟนคลับที่เฝ้ารอถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าเออจะแบบแอบโดดเดี่ยวนะแต่ก็คือเป็นความโดดเดี่ยวที่แบบมีความสุขอ่ะ
อืม
เออแล้วก็แบบน้องส่งสารนั้นมาถึงเออเนี่ยน้องส่งสารนั้นมาถึงมือเลยอ่ะ
아무도 모르는 내 아픔은 아무것도 아닌 게 돼.
ออกมาอัพไป
다들 그렇게 사나 봐. 가슴에 멍 한 두 개쯤은 아무렇지 않단 표정 지은 채
เนี่ยแล้วก็แบบ
어디서부터가 어 른이 고 그 다음은 무엇인 지 쓸만하고 따뜻한 위로를
เหมือนพาน้องไป อะ
ชอบอันนี้อ่ะก็คือเหมือนว่าไอ้ที่นั่งที่นั่งมาเมื่อกี้ที่แบบเหมือนฮันแบบอ่าฮันบินส่งจรวดกระดาษไปใช่ปะแล้วที่ที่แบบพอได้รับปุ๊บก็มาหา
อืม
ชอบชอบที่แบบที่เราได้ได้รับแล้วนะแล้วก็มาหาแล้วการที่ที่มาหาก็คือนั่งจรวดกระดาษมาเอ้ย
อืม
ทำให้ทำให้นึกถึงรอยสักตรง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 ไหล่ซ้ายของฮันบินที่แบบข้างหลังเป็นรูปเรือบอลลูนอะเอ้ยน่ารัก
เออเออเออ เออเออ
น่ารัก
เออใช่
รูปเรือบอลลูนนะคะ
แล้วก็แบบพาน้องมาแบบมาที่ที่ ฉันมีความสุข
ใช
เอ่อที่ที่สดใสกว่าแบบนี่แหละที่ของเธออะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ ปะก็คือตอนตอนต้น เอ็ม วี มันก็จะแบบขุ่นมัวตอนนี้ก็คือแบบเริ่มแล้ว
สังเกตสังเกตหน้าตาน้องอ่ะเนาะหน้าตาแบบเนี่ย
무 하 나 떠온 추 어진지 그래 다 지나면 거짓 같은 순 간들도 추억이면 추 억이지.
สดใสเนี่ยแล้วก็แบบ ไปอยู่ท่ามกลางแบบ
모를 일 이겠지. 어느 내가 뱉은 말이 내일은 유언일 지
ดูดิ อันนี้คือแบบแววตาเป็นประกายอ่ะ
왜 하나인 건지 알지도 못하고
เหมือนตอนเนี้ยเขารับรู้แล้วอะว่ามีคนที่ยังรักเขาอยู่อีกมากมายอะ
부디 행 복 하 자 며 쓴 웃 음
เออแล้วก็ค่อยๆยิ้มมา
เนี่ยแล้วเขาก็ยิ้มอ่ะ
깊은 밤을 오늘도 어김없이 맞이하는 그대 맘에 이불 덮어줄게요.
ความรักที่สดใสกลับมาอีกครั้งอ่ะ
깊 은 밤에 울음을 삼켜내는 상처 많은 그대 삶을
เนี่ยแล้วบาดแผลได้แบบรับการเยียวยาเออแบบอย่างน้อยๆก็ติดพลาสเตอร์อะ
모른 척 해 줄게 요. 그러 니 울어도 돼요.
<laughs> ดีมากๆอ่ะ
<laughs> เอ่อค่อนข้างที่จะ ตื้นตันนะ <laughs> เอาจริงๆก็คือแบบ คำที่เรา รอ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 มานาน
เราอย่างเชื่อมั่น
เออก็คืออ่าแบบตอนตอนต้น เอ็ม วี อ่ะมันจะอาจจะเป็นแบบเหมือนความ ที่ผ่านมามันมีเรื่องราวหลายๆอย่างเกิดขึ้นมันอาจจะอยู่ทั้งแบบ ทำให้เราแบบเหมือน จมอยู่กับตัวเอง เอออยู่ตัวคนเดียวมันมันทำให้เห็นถึงความแบบ โดดเดี่ยวอะแต่ด้วยความที่แบบ เนี่ยเนื้อเนื้อเพลงอะก็คร่าวๆว่าประมาณ บอกให้ให้ให้เราบอกให้ให้ยิ้มนะบอกให้ให้คนอื่นยิ้มแต่ยิ้มด้วยความแบบความขมขื่นอะ มันเป็นความแบบ
<laughs>
มันเหมือนการฝืนยิ้ม อืมมันเหมือนการฝืนยิ้มแต่แล้วก็แบบ
อืม
ฮันบินก็ยังเป็นฮันบินที่ ต่อให้ วันเนี้ยถ้าต่อถ้าถ้าฝนตกอ่ะฮันบินก็จะเป็นผ้าห่มให้คุณอ่ะ
อืม
ทำให้คุณอุ่นขึ้นอ่ะ เป็นผู้ชาย ที่มีเป็นคนที่แบบ มีความคิด ทัศนคติที่ที่ที่ดีมาก เราชอบที่ ฮันบินชอบบอกเล่าเรื่องราวต่างๆของตัวเองให้แฟนคลับได้ของเขาได้รับรู้ผ่านทาง เนื้อเพลง ของเขานะคะ อื แล้วก็ในในในอัลบั้มเนี้ยมีทั้งหมดสามเพลงใช่ไหมก็มี Midnight Blue อ่า Remember Me แล้วก็ Blossom ทั้งสามเพลงนะคะพวกเราเคยได้ฟังกันมาหมดแล้วแหละเออแต่เป็นเวอร์ชั่นของ demo อืมอ่าอย่าง Blossom เนี้ยน้องเคยเป็น demo จุดสามมาก่อน
อืม
เออแล้ววันนี้นะคะน้องมีชื่อแล้วน้องชื่อ Blossom
<laughs> น่ารักมากชื่อแบบสวยมากอ่ะ
ใช่ไหม อืม นั่นแหละเนื้อเพลงก็คือแบบก็ยังเป็นฮันบินอะ
อืม
ก็คือแบบในในเนื้อเพลง demo สามนะคะก็จะมีประมาณว่าถ้าเวลาอนุญาตวันนั้นก็จะกลับมาวันนี้เวลาอนุญาตแล้วค่ะ
เพราะว่าเราอนุญาตฮันบินนานแล้ว
พวกเราอะรอมาตลอดแหละ
เลย <laughs> รอรอเวลาที่ฮันบินบอกอนุญาตนะ
ใช่ดีใจมากเลยก็คือแบบทำทำทำตัวกันไม่ถูกเลยวันนั้น
อืม
วันที่วันเอ่อวันตอนที่ปล่อยเพลงมานะคะหลายๆคนก็อาจจะเฮ้ยแบบร้องไห้แต่ถามยอมรับจริงว่าร้องไห้มันตื้นตันเพราะว่าแต่การร้องไห้ในที่นี้หมายถึงว่ามันคือความดีใจ
แบบน้องกลับมาแล้วอะไรเงี้ยแบบเขากลับมาแล้วอ่ะ
อืม เออฮันบีของพวกเรากลับมาแล้วค่ะ
กลับมาสู่อ้อมกอดอะโอ้ย
ใช่ค่ะนอกจากเอ่อจะมีเพลงเพราะๆให้เราฟังเฮ้ยมันเป็นความแปลกใหม่อย่างหนึ่งนะคือฮันบินน่ะหลายๆคนอาจจะรู้จักในนามของแบบแรปเปอร์เออแล้วก็คือทั้งสามเพลงในอัลบั้มใหม่นี้
แรปเปอร์
Streaming Love Streaming นะคะก็คือเป็นบัลลาดแล้วสองเพลง
ถูก
แล้วก็แบบ
มีแรปแทรก
เออแค่แรปแค่นี้หน่อยก็คือแบบทั้งสามเพลงเป็นแนวบัลลาดแหละแต่ Blossom ก็อาจจะนิดนึงที่แบบมีจังหวะให้แบบเอ่อรู้สึกแบบผ่อนคลายมานิดนึงตอนที่เป็น
อืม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 
demo ก็คือร้องห่มร้องไห้กันมากจ้าเพราะว่าเนื้อเพลงค่อนข้างที่จะหนักนิดนึง
ใช่ใช่
<laughs> แต่พอแบบ
ค่อนข้างที่จะเจ็บ
เออพอน้องเป็นเพลงที่สมบูรณ์แล้วก็คือมีดนตรีขึ้นมาก็คือแบบดีอะ
ดีใจมาก
ฝากทั้งสามเพลงด้วยนะคะ Midnight Blue Remember Me แล้วก็ Blossom อ่าที่ทุกคนนอกจากที่ทุกคนจะได้ฟังเพลงเพราะๆแล้วนะคะทุกคนยังได้ร่วมทำบุญกับฮันบินด้วยนะคะทุกการสตรีมนะคะแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์ก็คือจะเป็น
เงิน
เงินที่จะไปช่วยน้องๆนะคะเด็กๆทั่วโลกเลยนะคะในนามที่อยู่ในความดูแลของ
อืม
World Vision นะคะ
ใช่
ฝากด้วยนะคะลีอัลบั้มนี้
แล้วก็ฝากทุกคนไปกด Subscribe ช่อง
ช่องหนึ่งสามหนึ่ง Label
หนึ่งสามหนึ่ง Label Official ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะนอกจากการจะกลับมาของฮันบินแล้วก็เกิดก็การเกิดขึ้นของหนึ่งสามหนึ่ง Label ด้วยนะคะฝากค่ายเล็กค่ายใหม่เล็กๆนี้ด้วยนะคะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
หนึ่งสามหนึ่ง Label นะคะ <laughs> นี่คนอาจจะแบบพวกนี้อะไรวะนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเราก็รอมานานมากมาก
<laughs> นั่นแหละ
โอเคค่ะ
อ่ะก็มีเท่านี้แหละความประทับใจ
ความประทับใจมีเยอะแต่เล่าไม่ได้ไม่ไม่เรียบเรียงไม่ถูก
มันเยอะมันเยอะมันล้นมันแบบเต็มที่ที่แบบอัดอั้นมาหนึ่งปีเก้าเดือนเนี่ย
ใช่ มันเยอะมากจริงๆ
อ่ะ
ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ มาเล่าเรื่องราวของฮันบินแลกเปลี่ยนกันได้
ใช่
เออ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของฮันบินด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งช่อง YouTube ที่เป็นของค่ายนะคะ หนึ่งสามหนึ่ง Label นะคะ แล้วก็ Twitter อ่า at s h x x b i หนึ่งสามหนึ่ง b i ทุกคนนั่นมันคือ แอคเขาของฮันบินจริงๆนะคะ ไม่ใช่แอคหลุม
ใช่ใช่ใช
ต่อให้ชื่อมันจะเหมือนแอคหลุมก็เถอะนะคะ
่
แล้วก็ฝากเอ่อแอคเคาท์ของ หนึ่งสามหนึ่ง Label ด้วยนะคะใน Twitter แล้วก็มีทั้งของ ไอ จี
ไอจีนี่มีเยอะมาก
ด้วย ไอ จีนี่
กี่อันนะ
ไอจี
ของฮันบินเองแล้วก็ของค่าย
ของค่ายมี หนึ่งสามหนึ่ง Label Official แล้วก็มี หนึ่งสามหนึ่ง Producer ด้วย
ใช่แล้วก็มีฮันอะไรนะ ไอจีฮันบิน
เออ ไอ จี ฮันบินนะคะ H H X X หนึ่งสามหนึ่งค่ะ
เอกเอกเออ
ฝากด้วยนะคะ
จะไปติดตามร้านน้ำหอมด้วย <laughs> มีเยอะมาก
<laughs> ฝากคุณหนึ่งสามหนึ่งของเราด้วยนะคะเออ่สำหรับวันนี้
ใช ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วอย่าลืมไปกดไลค์หนึ่งสามหนึ่ง Label Official ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เย้ มา stream กันเยอะๆนะคะ ทำมุมร่วมกัน
เย้
삶을 모른 척 해줄게요. 그러니 울어도 돼요.